ค้นพบคุณค่าสมุนไพรไทย ขมิ้นชัน เคอร์คูมินอยด์ สารสีเหลืองทองในขมิ้นชัน ประโยชน์ดีๆต่อร่างกาย งานวิจัยพบว่าช่วยบำรุงและป้องกันระบบภายในร่างกาย ตับ ไต หัวใจ และระบบประสาท ช่วยลดอาการอักเสบ อาการข้อเสื่อม ช่วยลดไขมัน และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงเส้นเลือดตีบตัน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และต้านอนุมูลอิสระ ใหม่ นวัตกรรมเสริมอาหารเพื่อสุขภาพ KAMINEX เทคโนโลยีล้ำสมัย ผลงานวิจัยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมินอยด์ละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่า KAMINEX ขมิ้นชันสกัดนาโน เพิ่มคุณค่าวิตามิน สูตรผสาน ผงพริกไทยดำ เพิ่มประสิทธิภาพการออกฤทธิ์และการดูดซึมสารสำคัญได้ถึง 2,000 เท่า พิสูจน์ความแตกต่างเหนือระดับกับ KAMINEX ขมิ้นชันสกัดนาโนแคปซูล เทียบปริมาณเคอร์คูมินอยด์มากกว่า 70 เท่า KAMINEX อานุภาพเทคโนโลยีนาโน การละลายน้ำได้เป็นอย่างดี น้ำมีสีเหลืองเข้ม และไม่ตกตะกอน แตกต่างจากขมิ้นชันแคปซูลทั่วไป ผงขมิ้นชันไม่ละลายกับน้ำตกเป็นตะกอน เท่ากับสารสำคัญในขมิ้นชันสกัด KAMINEX จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เต็มที่ ความภาคภูมิใจด้วยรางวัลนักประดิษฐ์หญิงยอดเยี่ยม 2 ปีซ้อน ประจำปี 2020 และ 2021 จากการแข่งขันนวัตกรรมการประดิษฐ์ระดับนานาชาติ จัดขึ้นในเมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา ได้รับรางวัลเหรียญทองจากผลงานการเพิ่มการละลายน้ำและการดูดซึมของสารเคอร์คูมินอยด์จากขมิ้นชัน โดยใช้ระบบนำส่งยาระดับนาโนเมตร จากงานการประชุม การประดิษฐ์ การวิจัย และประกวด นวัตกรรม ครั้งที่ 12 จากประเทศโรมาเนีย ผลงานขมิ้นชันละลายน้ำ 40,000 เท่า ได้ยื่นจดสิทธิบัตรผลงานวิจัยนวัตกรรมเป็นที่เรียบร้อย KAMINEX ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานระดับสากล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคุมคุณภาพโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดร.ออย KAMINEX คัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรออร์แกนิกคุณภาพสูง ที่ได้จากพื้นแผ่นดินไทย KAMINEX ผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างถูกต้อง นวัตกรรมสมุนไพรคุณภาพพรีเมียม โดดเด่นด้วยความต่างเหนือระดับกับ KAMINEX ผลงานขมิ้นชันละลายน้ำ 40,000 เท่า เสริมสร้างสุขภาพคือสิ่งสำคัญ ด้วยขมิ้นชันสกัดนาโนแคปซูล KAMINEX